โอเค กลับมาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราปีนบันไดลงมา เรามาโผล่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โผล่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เชี่ยมันเป็นฝูงเลย สไนส่องยิงแม่งเลยแล้วกัน ยืนมองเหรอ อุ้ย ยืนมองเหรอ สไนส่องแม่งให้หมด เกลียดเสียเวลา เปลืองกระสุนด้วยไม่ใช่หรอก มีตุ่มแต่ไม่มีอะไร ดรอป แกล้งกูปะเนี่ย ดรอปไหม โอเค น้ำเขียวออกมา นี่ไปไหนอะ เอาไม่ได้ไปไหนแล้ววะ เอานี่มีกระสุนปืนพกให้ สามนัดเหรอ วิน้ำเขียวออกมา ทุบซะ เศษเหล็ก อืม เศษเหล็กอะ น้ำเขียว อืม นั่นอะไรอะ อ๋อ ต้นพืช เฮ้ย มึงจะฟื้น ขึ้นมาทำไม ตายไปก็ดีอยู่แล้ว โอเค ดรอป กลับไปเก็บกระสุนก่อน เอามาสองนัด สองนัดก็มีค่านะครับ เตะแม่ง ขอระบายอารมณ์หน่อย โอ้โห อืม เย้ย อึดจังเลยวะ เชี่ย พวกมึงนี่โคตรอึดเลยนะ อึดมาก เปลืองกระสุนกูด้วยไม่ใช่หรอก มันเขียวออกมา ไม่ดรอกกระสุนด้วย ใจร้ายชิบหายเลย อ๋อ ไปต่อ เฮ้ย อ้าว ตุ๊กตานี่ว่า มาเลย อยากได้กุญแจพอดี ทุบซะ เอากุญแจมา เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 ตายเนี่ย ขอเช็คหน่อยดิ โอเค ตายแล้ว จะถล่มไหมเนี่ย เริ่มเสียวๆแล้ว อุ้ย โหเชี่ยกับดัก วิ่งก่อน โหแม่งยิงไปชุดๆนี่หว่า เฮ้ยหลบก่อน โอเควิ่ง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  โอเครอด มันอยู่ในถ้ำไหนวะเนี่ย นี่มีอะไรวะ ทำไมกูต้องเข้ามาเนี่ย โอเคค่อยๆรอดไป โอ้โหแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยข้างหน้า กาเซอร์ไพรส์กูปะเนี่ย ที่ไหนวะ อะไรวะ กระสุนเอามาอุ้ยเชี่ยอะไรวะ อะไรอ่ะ อุ้ยตบได้วะตบดิอืมระบายลมอืมกระทืบแม่งอืม เชี่ยตบได้ด้วยว่ะโคตรเจ๋ง ธนูแฟลช ซึ่งเอามาทำไมวะไอ้ธนูแฟลชเนี่ยไม่เห็นได้ใช้อะไรเลย เสียงอะไรวะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระทืบโอ้โอ้โห อืมกระทืบกระทืบกระทืบ อืม อืม กระทืบแม่งให้หมด อืม กระทืบให้หมด พวกเชียนี่ เทปเหรอไม่เล่นอ่ะ ขี้เกียจฟัง ลุยเนื้อเรื่องต่อเลยดีกว่า ไป ยืดหมุนขึ้นไป โอ้โห น้ำครึ่งตัวเลยเหรอ มันจะมีอะไรวุดมาอีกป่ะเนี่ย ระแวงนะเนี่ย โอเค ทุบแม่งซะเฮ้ย กระสุน ออกมา น้ำเขียวออกมา อาบน้ำหน่อยดิอ๋อสดชื่น โอเคไปต่อ เฮ้ยอ้าวรูปปั้นออกมานี่ เฮ้ยเชี่ยมาอีกแล้ว อืมเตะแม่งหมด อืม ไม่ดรอปอะไรเลยเหรอวะ ดียังไม่ใช้ปืนยิง เหมือนมาให้เราตกใจเล่นอะ ยกเว้นในตัวเชี่ยนี่ กัดจองเฮ้ย อืมเตะแม่งหมด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรมากัดตีนกูเนี่ย อืมเตะแม่งอ๋อตัวพ่อมันอยู่นี่นี่เองอุ้ย ไอตัวลูกก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย อืม ตายเถอะขอร้องละเออ อืมกูเหยียบแม่ง อืมเตะแม่งอืม อืมอืมหมันไข่หมันไส้มานานแล้วขอเตะลูกหน่อยแล้วกัน โหดนักเหรอมึง แม่งตัวลูกก็อยู่กับตัวพ่อมันด้วยแหม ตัวพ่อมันเปลืองกระสุนตัวดีตัวลูกไม่เปลืองกระสุนเพิ่มเข้าไปอีกอะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ กูขยันให้กูรอดไปเหลือเกินวะ อ๋อ จะมีอะไรรอกูอยู่ไหมเนี่ย ฉีดยาก่อน อ๋อ เมาบักเลยทีนี้เออ เฮ้ย อืมทุบซะ เต็มว่ะ เอาเลยช่างมัน เต็มก็ไม่เป็นไร มีถังว่ะ อืมทุบซะน้ำเขียวออกมา ตรงเนี้ย มีสองถังไม่ดรอปอะไรเลย โอ้โห กับดักอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะอุ้ย เชี่ยอะไรวะ จะบอกว่าจะทิ่มออกมาเป็นรูเหมือนกูอ่ะ หึ อือฮึ ไอ้เหี้ยอ๋อจะบอกว่ามันมันเปิดประตูแล้วโดนทิ่มอ่ะ ใช่ใช่ไหม อ๋อ อ่ะถ้าเป็นเลือดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันโดนทิ่ม งั้นเราก็ต้องเอาแผ่นแผ่นนี้ปิด เราจะได้ไม่โดนแทง ใช่ไหม โอเค โอ้รีบไปเฮียเสียวมันหักมุมกู ว่าไอ้นี่มันลองมาแล้วนี่ ถึงได้โดนแทงอ่ะ น้ำเขียวออกมาห้าร้อยโอ้ยคุ้มคุ้ม เฮ้ย คืนนี้แก เลซี่อีกปะเนี่ยอุ้ย เอาเฮ้ย ทำไมกูมาอยู่เนี่ย What the มีอะไรมารอต้อนรับกูปะเนี่ย ทำไมมันบิ้วจังเลยว่าเพลงเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ
Doc.
เอ้าหมอนี่หว่า มาทำอะไรตรงเนี้ย
Doc, what the hell is going on?
There's no time. I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
Who? This Ruvik guy? Who the hell is he?
ทำไมอ่ะ
I'm sorry, I have to find this.
I can't help if you leave me in the dark, Doc. And you need me to help.
อืม มึงก็ต้องบอกกูสิ
He... We were working on a method. How can I explain this?
ทำงานด้วยกันใครทำงานด้วยกันกับมึงวะ
It's like linking brains together. Sharing everything on an electrochemical level. Emotion, memory, perception, everything. Directly.
กูว่าแปลกๆละ
It's unprecedented. The implications on psychology, on pharmaceuticals, on consciousness itself.
Are you serious?
ว่าจริงอะเนี่ย
It's a fucking nightmare.
Well, I didn't say it was perfect.
<laughs> เหี้ยบ้าปะเนี่ย
Especially not with such a unstable host.
Great. So your research partner is a psychopath. And we're all inside his head.
เอ้า เฮ้ย
Not exactly, no.
คนตามอะไร วะ
All of us are contributing on some level. But he's the only one with conscious influence.
You know how he thinks. What does he want?
Well, it's just a theory, but I'd say he wants us dead.
อ้าว ชิบหายเลย อุ้ย อุ้ยสมองอย่างเงี้ย เอ้าเชี่ยอยู่ๆก็วับ อยู่ๆก็มานี่แบบงงๆอะไรวะ เอกสารเนาะ แล้วหมอไปไหนนะเนี่ย หมอหายไปไหนอะ หายไปเลย อ๋อช่างแม่งนั้นโอ้โหทางยาว กลัวต้องวิ่ง อ๋อขอคิดไม่ผิด อุ้ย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  เชี่ย ตัวเบลเลอร์เลย โว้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  โอ้ยเชี่ย เอ้าทำไมกูมาอยู่ safe zone วะ เออเอ้าเชียรู้อีก เอ้าชิบหาย safe zone ก็ไม่ปลอดภัยอะดิ อุ้ยเชี่ยอยู่ก็โผล่มา เอ้า เอ้า ตัดจบงี้เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันมาหน้านะครับผมขอตัดไปก่อน